โปรนพซีรีส์วันนี้นะครับผมอยู่ที่ Golfing Ground สาขาธนิยะนะครับ วันนี้ผมมีลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับ อยากจะมาปรับสวิงนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยจริงๆเป็นทัวร์โปรนะแล้วก็เพิ่งไปแข่งมา ปรากฏว่าวงรู้สึกเพี้ยนๆนะเพราะว่าไปเจอลมแรงที่ไต้หวันนะครับลูกศิษย์ของผมคนนี้เป็นใครไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ โปรสกายค่ะ ตอนนี้ก็เล่นอยู่ที่ทัวร์ไทย LPGA ค่ะ แล้วก็เป็นทัวร์ไต้หวันทัวร์ค่ะ วันนี้มาปรับสวิงกับโปรนพค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ช็อตที่ตีแล้วลองไปแข่งเนี่ย ลูกค่อนข้างที่จะ push ออกขวา fade ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเล่นค่อนข้างยาก บางทีเราเล็งแล้วเราไม่สามารถควบคุมให้ลูกเข้าเป้าหมายได้ค่ะ
ตีแล้วมันเป็นยังไงบ้าง ซ้ายขวา
ช่วงนี้ ติดตามที่ตั้งใจคือ ถ้าไม่โดนลมไม่ตีสภาพอยู่ไทยนี่คือเริ่มติดซ้ายมือแล้ว fade
อันแรกเนี่ยของกายเนี่ยจะมีปัญหาคือเวลาที่ เรา downswing ลงมาเนี่ยเราจะลงมาค่อนข้างชัน ปึ๊บคือขึ้นเนี่ยดูโอเคนะแต่ว่าจังหวะที่ลงมาเนี่ยมันจะลงติดลงชันแล้วทำให้ตีแล้ว fade ลงมา เนี่ยไม้มันถูกเขวี้ยงมาข้างหน้าแบบนี้แล้วก็ตีแล้วมันจะ cut fade ซึ่งพอเราดูกราฟแก้เรื่อง chest turn เป็นหลักเพราะว่าเวลาลงมาเนี่ยเราเปิดตัวไม่ดีแล้วก็ทำให้แขนเนี่ยต้อง active แล้วก็เขวี้ยงมือลงมาเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา chest turn ไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้มือเนี่ยเขวี้ยงมาข้างหน้า แบบนี้แล้วตี cut fade นั้นสิ่งที่ตัวหลักๆที่เราแก้เนี่ยแก้ chest turn กับจริงๆอยากแก้ chest sway ด้วยเพราะว่า chest sway บางลูกอ่ะมันสูงแต่ลูกเนี้ยไม่สูงแต่บางลูกมันสูงเกินไปก็ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่าตัวหลักอ่ะเอาเป็นเรื่องของ chest turn เพื่อให้ไม้อ่ะมันลงมาจากข้างใน สิ่งที่ทำหนึ่งก็คือปิดไหล่ สองเนี่ยเมื่อกี้มีเอียงคอแบบนี้ สามก็คือเวลาขึ้นมือให้มือชิด ใช่ป่ะใช่แล้วก็ตอนลงก็เน้น spin ตัวขึ้น มือชิด ตรงเป๊ะลูกนี้ เยี่ยมเลย เนี่ยลงมา on plane นะใช้ได้อันนี้โอเคคือถ้ามันตั้งไปก็ไม่ดีนอนไปก็ไม่ดีอันนี้กำลังสวย แล้วก็เข้าบอล เยี่ยมเลย คือไม้มันไม่ได้แบบเขวี้ยงมาข้างหน้าอันนี้ใช้ได้ปิดไหล่ ปิดไหล่ ใช่ถูกต้องปิดไหล่เอียงคอถูกแล้ว ขึ้นมือชิด รู้สึกใส่แรงได้ดีกว่าป่ะใช่ไหม คือ ใช่ถ้าหนูมาตรงเนี้ยแล้วเวลาเราบิดอะเราบิดแนวเนี้ยมันแรงแต่ถ้าเกิดว่าเราบิดก้มอะมันจะไม่แรง ใช่ตอนแรกอะมันบิดก้มอย่างนี้เลยบิดก้มลงมาอย่างนี้เลยนะมันก็จะเหมือนกับตีชันๆนะแต่พออย่างเงี้ยมันผ่านได้ดีกว่าโอเคสิ่งที่ผมปรับ อย่างแรกก็คือ set up ถูกป่ะเพราะว่าตอนแรกที่เรา set up อะเรายืนค่อนข้างเปิด ปึ๊บก็เลยต้องพยายามให้ feel ว่าเหมือนปิดไหล่อย่างนี้นิดนึงตอน set up นะโอเคแล้วก็อย่างที่2คืออันเนี้ยคอเนี่ยต้องเอียงหน้านี้มุมนี้แล้วเราต้องการให้ set up ให้เอียงคอให้ถูกทางก่อน แล้วก็แนวไหล่ต้อง square ต้อง feel ว่าแนวปิดเนาะทีนี้ backswing ขึ้นมามีอะไร backswing ขึ้นมาก็คือว่าให้มือเนี่ยอย่าห่างออกพยายามลากมาตรงๆอ่ะพยายามลากมาตรงๆปึ๊บ เนี่ยอย่างเงี้ยจริงๆโอเคนะให้มันลากเข้ามาตรงๆแล้ว จังหวะลงมาอันนี้สำคัญสุดนะนอกจากคอแล้วนอกจาก set up ให้ปิดแล้วเวลาเรา spin ขึ้น เราต้อง feel เหมือนกับแอนอกขึ้นไปแอนอกขึ้นไปอย่าคว่ำลงห้ามคว่ำลงมาต้อง feel แอนขึ้นไปพอเราแอนขึ้นเลยปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้หัวเราเนี่ยไม่เลยแล้วเราก็จะเปิดตัวได้ดีด้วย ปึ๊บแนวนี้ เนี่ยสวยเลย เนาะแล้วก็กราฟเนี่ยมันก็จะ chest turn ดีมากเนาะอันนี้คือ perfect turn เลยนะครับตอนแรกอ่ะเราเปิดไหล่ ค่อนข้างเยอะแล้วก็ เวลา impact เนี่ยเปิดตรงนี้ไม่พอแต่ว่าตอนนี้ chest turn คือดีแล้ว แล้วนี่คือสิ่งที่ผมปรับนะครับก็คือผมปรับให้ลำตัวเนี่ยมีการ square มากขึ้นนับแนวไหล่ให้ square มากขึ้นมีการปรับ คอตรงนี้นะครับ ให้มีการเอียงมากขึ้นเนาะ แล้วก็ทำให้ตอน turn เนี่ยมีการ turn ได้อิสระมากขึ้นนะครับการ turn จะไม่ใช่เป็นการเอียงละแต่จะเป็นการ turn จริงๆนะครับตำแหน่ง top swing ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมที่จะเริ่ม downswing ด้วยสะโพกนะครับนี่คือตำแหน่ง top swing เนาะแล้วตอนกลับเนี่ยผมให้น้องเนี่ยใช้แกนลำตัวเนี่ยมีการบิดขึ้นไปนะครับทำให้สามารถที่จะเคลียร์ลำตัวได้ดีขึ้น นะครับ ตรงนี้ ได้มีการเคลียร์ลำตัวได้ดีขึ้นซึ่งถ้าเราดูจากกราฟนะครับดูจากกราฟจะเห็นได้ว่าตอนนี้กราฟเนี่ย เขียวหมดเลยนะครับหมายความว่ามีการหมุนในแต่ละตำแหน่งเนี่ย ค่อนข้างดีนะครับ จนจบเลยอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นแค่ทำแบบนี้นะครับตอนแรกจากที่ตีเราคัดลงมาตีชันๆลงมาเนี่ยน้องก็สามารถที่จะส่งไม้ให้ออกไปทางขวาแล้วก็ มีการคัดน้อยลงหรือมีการ ตรงแล้วก็ draw มากขึ้นนะครับและนี่คือสิ่งที่ผมปรับให้กับน้องสกายในวันนี้นะครับก็ลองแบบปรับใช้กันดูนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาตีลงมาแล้วคร่อมตีลงมาชันเหมือนกันเนี่ยนะครับบางทีปรับเพียงเล็กน้อยนะครับก็คือ set up นิดเดียวนะปรับคอนะครับแล้วก็ให้ feel ในการส่งเนี่ยที่มันไม่กดจนเกินไปไม่ก้มจนเกินไปก็ทำให้ลูกที่ออกไปเนี่ยมันไม่ fade แล้ว
สิ่งที่ต้องแก้เรื่องวงสวิงค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของ Chest away ก็คือของหนูเนี่ยเวลา back swing แล้วมีอาการตัวโถมมาข้างหน้าค่ะทำให้รู้สึกว่าเวลาลงไม้เนี่ยลงค่อนข้างชัน แล้วลูกก็จะ push ทางขวา วันนี้ก็เลยให้รู้สึกว่ามีแรงบิดขึ้นมากขึ้นค่ะแล้วก็มีแรงทิ้วจากสะโพกมากขึ้นทำให้เข้าลูกได้ง่ายค่ะ สวิงก็มีการ in out มากขึ้นค่ะ ลูก draw ขึ้นเข้าเป้ามากขึ้นค่ะ
แล้วถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ